ตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถ
รถจอดไกล
กับมานั้นคนดีจะแย่งแฟนพี่หรือน้อง เขาไม่ได้แย่งสักหน่อย ทำไม
กลับบ้านเถอะ
มาเกี่ยวแขนแทนเจ้าของเธอนั้นทดลองเลย ดูหรือผู้หญิงก็เลย
ไป
ดูสิผู้ชายก็ชั่ว
ไอ้เอ็กซ์ทำเหมือนชีวิตจริงวะมึงอะ
เขาเคียเสียนัวโดยที่ไม่กลัวไอเนียมเหนื่อยเนี่ย
กลัวแล้วแม่กลัวแล้ว
โมโหเนี่ย ไม่ต้อง มากอดรัก
มึงไม่ช่วยกูเลยวะช่วยหาแล้วกูอยู่อีกคนเลยเนี่ย
บัด ไม่มี ขนบธรรมเนียม ทำไมมีถามมาหรือไงวะ เดี๋ยวนี้นะชอบเรื่องไอ้ปากแบบพูดจาอย่างเงี้ย อย่านะ
ไม่ว่าสนาคนดี เดี๋ยวนี้พี่มีรักไหม
รักใหม่เหรอมีรักใหม่เหรอ พูดไปได้ไม่บอกว่าฉันคนเดียวไง
อะไร
บอกเขาไปเลยอะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะอ๋อไม่ต้องพูดจะไม่ต้องพูดหน่อยรู้เลยจ้ะเขารักปาหนันเขารักปาหนันนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะ
นี่เขาเสียงเขาเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เล่นไม่ห่วงไอ้รถเบนซ์ เนี่ยแม่รถเบนซ์นะเนี่ย
ทำไม ไม่มี มีลูกผัวยังไม่เคยตบเป็นโจ๊กเลย
ถอยเดี๋ยวพี่
ไอ้ปาหนันไม่รู้ได้ไง
เดี๋ยวพี่ เคลียร์ก่อนพี่จะทำ
ว่าพี่บุญนำเป็นแฟนของพี่
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนรถเบนซ์มีแล้วเดี๋ยวเธอปิกอัพกับพี่นะคะ
พี่อะไร นี่เดี๋ยวนี้นะ ไม่ไปลงนรกด้วยเหรอ
โอ้โหอีงามไส้
เขาพูดเรื่องจริงนะคุณเคือง ทำไม
หัวใครเนี่ย
นะใครว่าเขาไม่ออกเหรอ
มึงต่อยกูแม่ไหม ไม่วาสนาคนดี เดี๋ยวนี้พี่มีรักใหม่
บอกเข้าไป
แม่ป้านั้น
ทำไม
ขวัญใจ จะดูที่ไรสวยเลียง
วงกว้าง ภายนอกภายใน
ทำไม
แม้เราก็ให้กันครบ
เออเนี่ย
รักกันเต็มใจ
มึงเต้นได้ไหมท่าเนี้ย
สบกันแบบสงบเสงี่ยม
ไม่มีใครเขาทำได้หรอก
เราต่างมีใจรักกัน
เออ
รัก
นี่ดูนี่
แบบ
ลิเกที่ไหนเขารำอย่างนี้เดี๋ยว
รักเรีย ทำได้ใช่ไหม
อุ้ย
กวาดสนามเลยพอนะครับ
ไม่ฟังเลยเหรอ อีเตี้ยฟังก่อนเลย
โอ้โห
ไอ้หน้าแก